นะครับ ชีวิตลำบากที่ผมจะมาเล่าเรื่องมือปืนวันนี้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่อยากให้ใคร ไปก่อคดีแล้วก็ผลสุดท้ายมาเป็นมือปืนยุคนี้ครับ มีแต่กล้องทั้งนั้นเลยนะครับ หรือว่าไม่ได้เป็นมือปืน แต่ว่าชอบความรุนแรงชอบยิงพกปืนวัยรุ่นนะครับ อันนี้อันตรายนะครับ ก่อคดีครั้งเดียวเสี้ยววินาทีหนีตลอดชีวิตนะครับ 20 ปีนะครับยังต่ำนะ การเป็นอยู่ของมือปืนรับจ้างนะครับ ก็คือต้องหลบต้องซ่อนไปไหนแอบลูกเมียก็อยู่ด้วยไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเขาไป ดักลูกเมียนะครับ ลูกเมียเขาก็ไปเฝ้าไปรอ ไปโรงเรียนเขาก็ไปดักไปรอนะครับ ไม่ได้ในเครื่องแบบนะครับ นอกเครื่องแบบ เดี๋ยวนี้ตำรวจเขาเก่งมากนะครับตำรวจประเทศไทยเนี่ยยอมรับว่าเก่งมากนะครับ เขาจะมีวิธีขั้นตอนของเขาอยู่นะครับ ไปดักรอที่แม่เราเมียเราลูกเราหรือคนที่เรารักเพื่อนสนิทเรานะครับ ทำให้เราบีบตัว